สวัสดีครับ ผมการเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเทศกาลยึดรถใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาสำหรับหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ เดี๋ยวทางการเรสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติมนะครับ ก็คือทางด้านวันนี้ทางการเรสซิ่งจะพามาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ใกล้จะ ถึงวาระนะครับ ครบกำหนดในการผ่อนปลนนะครับ ระยะที่สอง สำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับ ที่ใช้รถใช้ลาอยู่เนี่ยแน่นอนนะครับ ว่าอาจจะร้อนๆหนาวๆแล้วนะครับ มันใกล้จะถึงระยะที่สามแล้ว แล้วก็ระยะที่สามไม่รู้ว่าเขาจะผ่อนปลนยังไงนะครับ สำหรับเนื้อหาข่าวเดี๋ยวจะพูดคุยทางด้านท้ายคลิปแล้วกัน สำหรับต้นคลิปนะครับ จะพามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของบทสัมภาษณ์นะฮะ ทางผมได้ไปสัมภาษณ์จากแหล่งข่าวที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการยึดรถนะครับ แล้วก็ติดตามทวงหนี้ แล้วก็ทางด้านของลานสต็อกที่เขาแบบยึดมาเอามารวมๆกันนะครับ จะมีสต็อกใหญ่ๆ แต่ไม่สามารถจะเปิดเผยแหล่งข่าวได้นะครับ เพราะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเขานะครับ ก็ขอร้องว่าไม่ให้เปิดนะครับ สำหรับทางด้านบทไปทางการเรสซิ่งไปสัมภาษณ์นะครับ ก็ได้ สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการยึดรถในปัจจุบันนะครับ ทางผมก็คิดว่านะฮะ คาดว่าช่วงนี้น่าจะมีคนที่โดนยึดรถเยอะนะฮะ แต่พอเราเข้าไปดูจริงๆเนี่ย ตอนนี้นะครับ ทางด้านลานลานลานที่เขาสต็อกรถยึดเนี่ย มีไม่เยอะเท่าที่ควร เขาบอกว่านะครับ ตอนนี้อยู่ในมาตรการผ่อนปรนระยะที่สอง การยึดก็เลยไม่ค่อยจะมีนะฮะ ต้องบอกว่าอย่างนั้น ก็จะมีเฉพาะเพื่อนๆสมาชิกที่แบบอาจจะเออไปไม่ค่อยได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าไปไม่ไหวก็เอารถไปคืน ส่วนใหญ่จะเป็นเคสประมาณนั้นคือ ต้องอาการหนักสุดๆจริงๆนะครับ ซึ่งจะแบบเขาถึงจะเอารถกลับมา แต่ถ้าถามว่าวิธีการทำตอนนี้ก็บอกว่าไม่ค่อยได้ยึดเท่าไหร่นะครับ รถก็เข้ามาน้อย ก็ต้องรอดูระยะผ่อนปลนระยะที่สามนะครับ ว่าเขาจะมีมาตรการแบบไหนออกมา แต่ถ้าถามการเรสซิ่งนะฮะ อันนี้คือสอบถามทางด้านของสต็อกยึดรถนะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ คือช่วงที่ระยะที่หนึ่งกับระยะที่สองนะครับสมมติว่าระยะที่หนึ่งเนี่ยมันหมดแล้วนะครับ ช่วงระยะที่สองตอนนั้นยังเกิดความสับสนอยู่นะ หลายๆท่านที่ใช้รถก็ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไง ก็ปล่อยรถให้โดนยึดนะครับ สำหรับช่วงนั้นก็จะมีสักแวบหนึ่งอ่ะที่แบบโอ้โหรถยึดเข้ามาเยอะมากนะครับ จนเขาปรับมาตรการว่าเออผ่อนปลนระยะที่สองรถยึดก็จะเริ่มน้อยลงนะครับ คืออธิบายง่ายๆทำไมผมถึงพูดประเด็นนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าถ้าเกิดว่านะครับรถยึดเนี่ยถ้าเขาจะยึดเอาจริงๆนะอันนี้พูดภาษาบ้านๆเลยนะครับถ้าเขาจะยึดกันจริงๆเนี่ย เอ่อก็แน่นอนว่ามันไม่มีที่เก็บแน่นอนนะฮะเพราะว่าช่วงนี้หลายๆท่านอาจจะลำบากนะครับสำหรับมาตรการที่สามนะฮะรอระยะที่สามเนี่ย ทางการเรสซิ่งคาดว่าเขาอาจจะผ่อนปรนอีกนะครับระยะที่สามนะพอดูจากท่าทีหลายๆอย่าง เขาคงไม่แบบหักดิบแบบถ้าใครผิดนัดสัญญาแล้วก็จะสามารถจะไปยึดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมคิดว่าเขาน่าจะอารุ่มอร่วยให้เราอยู่ ถ้าเพื่อนๆสมาชิกนะฮะนี่คือคำแนะนำจากทางด้านของคนที่ไปติดตามตรงนี้นะเขาบอกว่าถ้าเพื่อนๆสมาชิกตรงนี้นะครับลำบากจริงๆให้เข้าไปสอบถามกันที่ธนาคารนะครับว่ามันผ่อนปลนอะไรได้อีกไหมนะครับแล้วก็ถ้าใครผ่อนปลนไม่ได้จริงๆเนี่ยทางหนีทีไล่หรือทางดิ้นทางอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันจะมีอะไรได้มั่งนะครับธนาคารอาจจะแนะนำเราได้หรือเดี๋ยวทางการซิ่งจะทำสกู๊ปออกมาอีกต่างหากนะครับอันนี้ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ มีวิธีการทางหนีทีไล่เกี่ยวกับลุดรถนะครับไม่ให้โดนยึด ทีนี้เรามาดูเนื้อหาข่าวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการที่ทาง เขาเขาได้มีการพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นทางด้านหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับเขาได้มีการพูดคุยกับธนาคารของรัฐเนี่ยเกี่ยวกับ เรื่องพวกนี้นะครับบสยรัฐวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อยนะครับ บทสรุปในการที่ประชุมกันเนี่ยนะฮะเดี๋ยวพามาดูแต่ละข้อเลยแล้วกันนะครับว่าเขาประชุมกันได้บทสรุปเบื้องต้นได้ยังไง ข้อแรกนะครับก็คือขอขยายระยะเวลามาตรการนะครับในการพักชำระหนี้ไปจนถึงปลายปีสองห้าหกสี่นะครับอันนี้คือต้องบอกว่า อันนี้อันนี้คือเขาคุยกันกันนะครับเบื้องต้นเขาอยากจะให้แบบทางด้านของการผ่อนปลนหนี้เนี่ยไปจนถึงนู่นเลยนะครับปลายปีหกสี่คือขอไว้เยอะๆก่อน ถ้าจะสรุปกันจริงๆจะเอาแบบไหนจะอะไรยังไงก็ค่อยปรับลดลงมานะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเขาเสนอว่าอย่างนี้นะฮะพอดูจากทิศทางของเศรษฐกิจดูจากหลายๆอย่างนะครับถ้าเกิดว่าได้รับการพักหนี้ยาวๆอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะได้มีการตั้งต้นชีวิตที่ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าแหมหนี้ก็ หนี้ก็มีนะฮะพูดง่ายๆว่าหนี้ก็มีค้าขายลำบากมันก็ไปลำบากนะครับอ่ะก็ให้หักออกสักขาหนึ่งหนี้ก็ลดลงสักนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้มาดูแนวทางที่สองนะครับที่เขาประชุมกันนะครับ แนวทางที่สองที่ได้มา ก็คือการผ่อนปลนซอฟท์โลน สำหรับทางด้านของการผ่อนปลนซอฟท์โลนเนี่ยเขาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ ซอฟท์โลนที่รัฐบาลปล่อยออกมานะฮะ แต่ว่าก็จะมีทางด้านของผู้ประกอบการจำนวนมากนะฮะที่ยังไม่สามารถจะเข้าถึงแหล่งสินเชื่อได้ อ่านี้ยกตัวอย่างนะครับอ่าก็จะอาจจะมีบางท่านอ่ะที่แบบติดแบ็คลิสต์บูโรอะไรประมาณนี้คือติด อ่าติดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ตอนนี้คือพูดตรงๆนะ น้อยคนนะครับที่เครดิตจะดีอ่ะนะครับแล้วก็จะสามารถกู้ธนาคารได้ถ้าเขาผ่อนปลนพวกนี้ลงไปได้มั่งนะครับ อ่าก็อาจจะมีหลายๆท่านอ่ะที่สามารถจะเข้าไป ใช้สินเชื่อกลุ่มนี้ได้นะครับอันนี้ก็ต้องจับตาดูนะฮะทางการซิ่งอยากอยากแนะนำให้เขาผ่อนปลนลงเหมือนกันนะเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะลำบากหน่อยนะครับสำหรับ soft loan soft loan ใครได้ก็ถือว่าโชคดีแต่ส่วนใหญ่ ยังยังไม่ค่อยมีคนได้สักเท่าไหร่นะครับถ้าถ้าถ้าสอบถามจากเพื่อนๆของผมเองนะครับ ทีนี้มาดูบทสรุปข้อที่สามนะครับ ที่เขาได้พูดคุยกันเกี่ยวกับคณะกรรมการการพูดคุยของหอการค้านี้นะครับ ในระยะที่สามก็คือการเพิ่มวงเงินสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการนะครับที่มีหลักทรัพย์เดิมอยู่แล้วกับธนาคารเดิม โดยคิดอัตราดอกเบี้ยเดียวกันกับซอฟท์โลนนะครับก็คือทางด้านของซอฟท์โลนได้ดอกเบี้ยถูกนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีหนี้อยู่กับธนาคารเดิมอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ง่ายเลยนะครับก็คือประเมินเอาจาก สินทรัพย์เก่า แล้วเขาบอกว่านะครับโดยที่ไม่ต้องประเมินหลักทรัพย์ใหม่ หรือว่าไม่ต้องขอสินทรัพย์เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ ค่อนข้างจะดีนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างจะดีเลยสำหรับ ข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการอัดฉีด เอส เอ็ม อี ลงไปนะครับอัดอัดฉีดเงินให้ เอส เอ็ม อี